ทุกคนอย่าแตกตื่นไป ภาพของน้องกระต่ายเหล่านี้อาจจะดูน่ากลัวไปหน่อย แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะเชื้อไวรัสที่น้องเจอเนี่ยมันไม่แพร่สู่คนนะ ช่วงนี้ประชาชนในโคโลราโด เกิดความกังวลใจหลังจากที่มีคนเจอกระต่ายหน้าตาประหลาดบ่อยขึ้น จนนักวิทย์เนี่ยต้องออกมาชี้แจงกันว่า กระต่ายเหล่านี้ติดเชื้อไวรัส Shope Papilloma Virus ที่มักจะติดต่อกันในกระต่ายป่าหางปุย หรือที่เรียกกันว่า Eastern Cottontail Rabbit ไวรัสตัวนี้ถูกค้นพบตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ในกระต่ายป่าตามรัฐต่างๆอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นเชื้อใหม่แต่อย่างใดนะ ตัวไวรัสจะไปกระตุ้นให้ร่างกายของกระต่าย เกิดหูดหรือเนื้องอกขึ้นมาบริเวณใบหน้าและลำคอคล้ายกับเขา โดยติดต่อผ่านทางเห็บ หมัด แมลงดูดเลือด หรือกระต่ายสู่กระต่ายด้วยกันเอง ซึ่งมันแพร่กระจายได้ดีในช่วงหน้าร้อนนี้แหละ และมีโอกาสติดกระต่ายบ้านได้ เจ้าหน้าที่จึงแนะนำให้ประชาชนดูแลน้องกระต่ายบ้านที่เลี้ยงเอาไว้ดีๆ ถึงมันจะดูน่ากลัวไปหน่อย แต่ไวรัสเนี่ยไม่อันตรายถึงขั้นติดต่อสู่สัตว์อื่นหรือมนุษย์นะ เพราะฉะนั้นสบายใจกันได้เลย